ณวัฒน์ไลฟ์ฟาดแรงถึงนางงาม PD จังหวัด ปมแอบเมาส์อิงฟ้า ดราม่าติงรุ่นน้องนางงาม อย่าใช้อคตินำสมอง จากที่ก่อนหน้านี้บอสณวัฒน์จัดงานแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่เปิดตัว MGI Hall หลังได้สิทธิ์บริหารจัดการเป็นที่เรียบร้อย ก่อนประกาศปิดตำนานโชว์ DC Hall ถนนพระราม 9 เพราะนับจากนี้จะมีเพียง MGI Hall เท่านั้น ทั้งยังเปิดตัวซีรีส์ Show Me Love แค่อยากบอกรัก นางงามคู่จิ้นอิงฟ้าวรหะ ของคู่ชาลอตออสติน ปิดท้ายด้วยการแถลงข่าว The Grand Concert กับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของชาลอตออสติน ภายใต้ชื่อชาลอตเพราะมันเป็นไปได้ แต่ก็มีดราม่าขึ้นมาจนได้ค่ะ เพราะไร้รุ่นน้องนางงามร่วมแสดงความยินดี ทั้งที่มีการประกวดจนได้ตัวแทนจังหวัดไปแล้วถึง 60 จังหวัด แต่มีคนมาเพียง 2-3 จังหวัดเท่านั้น จนอิงฟ้าได้มาอัดคลิปติงนางงามรุ่นน้อง พอคลิปนี้ออกไป ก็มีหลายคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับสาวอิงฟ้า และได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ และล่าสุดณวัฒน์ไลฟ์ฟาดแรงว่าสาวอิงฟ้าเธอช่วยบอสในเรื่องของการสอดส่องผู้เข้าประกวดด้วย และอิงฟ้าเป็นคนที่เก่งเรื่องใช้โซเชียล จะถามว่าใครทำอะไรตรงไหนบ้าง เพราะบางทีตนก็ดูไม่ทัน อิงฟ้าจะชอบแนะนำสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ดี และบางคนนำอิงฟ้าไปเมาส์ตนเห็นทุกอย่าง และยังแนะว่าให้ใช้สมองนำอย่าใช้อคตินำ